ยัง บริเวณถ้ำ เป็นหินน้ำย้อยที่สวยงามมาก ถ้ำม้าร้องที่มีน้ำทิพย์ สวยงาม อยู่ในจังหวัดประจวบ อำเภอบางสะพาน เป็นถ้ำที่น่าเที่ยวมาก ไม่น่าเชื่อว่า จะมีถ้ำแบบนี้
เคียงคอเต็ม ถอดรองเท้า
แม่แม่เห็นหัวม้าบ้างไหม เห็นหัวม้าบ้างไหม
หัวอะไรนะ หัวม้า หัวม้า นี่นะหัวม้า
นี่ไหว้ยังคะ ดวงใจไหว้ยัง
แต่ แต่ว่าพระยัง
กำลังจะไหว้รอด้วย
อ๋อนี่พระนอนใช่ไหม
ทางนู้นเขาก็ไปทางนู้นกันไง ไหนอะ เอาไอ้ซองกับไอ้คนเลนไปทางนู้นนะ
เนี่ย ไม่เขาเขียนป้ายอยู่ตรงนั้น ข้างในมันมีอะไรมั้ง หืม ไปเดินไป เดินให้ดี ปากเด็กนี่น่าหน้าตาเป็นไง อะไรนะ
ขอยสิไปแล้ว ทางมาขอยสิไปแล้ว
ก้อนหินสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยคนไปไหนแล้วอ่ะ
ก้อนหินเพดานสวยจริงๆ
แม่แม่
บ่อเจอบ่อยัง แม่ แม่มากินน้ำนี่ เนี่ยบ่อน้ำอยู่นี่อ่ะ
อ้าวไม่ได้นะต้องอดทน ต้องไปฉี่ข้างนอก
มีค้างคาว
เฮ้ยค้างคาว
ไหนอ่ะ
เห็นไอ้เกียร์บินไปแล้ว
อันนี้คือบ่อน้ำทิพย์ค่ะ
เนี่ย
ตอนในหลวงขึ้นครองราชย์
เนี่ยบ่ออยู่ในเนี้ย เนี่ยเขามีน้ำไหลเนี่ย เนี่ยกินได้น้ำเนี่ย
นี่คือบ่อน้ำทิพย์นะคะ
ใส่มืออ่ะกิน สักอมหนึ่ง
บ่อน้ำทิพย์
อ่ะมาดัง
ตอนที่ในหลวง
กินแล้วมันทำไมอ่ะ
ก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลไงทำมืองี้
ขึ้นครองราชย์
ทำติดติดดิทำติดติด
โบเบอร์นัมเบอร์ ถือโทรศัพท์ให้คอยแด
นี่นี่นี่มือเนี่ย
อืมเอาเอาอันนี้
ไอ้ไอ้นี่กลัวอะไรไม่เข้าใจ
จับอยู่นี้
เอากิน กลืน
เขาจะมา
กลืนไปยัง
ตัวแล้ว
อ่ะ อืมไหนเกวะเรียกมา
หืมโอ้ย โอเค เอา อร่อยอ่ะ
ตายหน่อย
หิวน้ำพอดีเลย
กดตรงไหน
กดทีเดียวนั่นแหละ
ห้ามโยนเหรียญลงไปอาจทำให้น้ำเสีย
เอาไปหามือไหม
เอา
ไม่อยากศักดิ์สิทธิ์จริงๆเหรอ
ไม่ใช่ค้างสาย
อืม ก้มหัว แม่คุณยังไม่เห็นน้ำ
ไม่ไม่เห็นตรงนี้นะ
อันนี้เขาทำไมมีลูกศร
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
เออ
ไหนอะน้
สิ
อ๋อ
นี่กินกันแล้ว
เนี่ยชวนแม่ไปตรงนี้แม่ไม่ไป
ไหนอ่ะอยากกินน้ำอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่านั่นลูกเอาเราไปขึ้นนั้นทำไมเกลกิว
หิวน้ำ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย
น้ำอยู่ตรงนี้หรือ
นั่นนะ
ใช่
กดสวิตช์นั่นนะ
เนี่ย
กดตรงนี้ กดปุ่มกินเลยใส่มือกิน
มีมีขวด
เอามือลองเอามือลอง
เนี่ยพูดตรงว่าผมก็ใส่กรอกไปได้นี่
แม่
กดกดเออกดซ้ำอีกทีก็จะหยุด
เอาของแม่หมดแล้ว
หมดยัง กินให้หมด
กินแล้ว
ไม่ใช่กินให้หมดแล้วก็เอากรอกขวดไปเอาขวดกรอกไป
เออเออ
มันคือน้ำอะไร
ตกไป น้ำเปล่า
ทิ้งให้ดี
น้ำมนต์
ในพี่รามไงไปกินไป ขอให้ขายนั่นหะ
แต่ไปจ้า
ขานั่นหายลกชกเช็ค
ป้า เวลาป้าระวังนะ
อืม
แต่ว่ามันมีน้ำ
หัวโป๊กนะ
อืมได้ดูของโบราณ
มากับผมให้สับแล้ว
อืม
อืมต้นไม้
กายกินน้ำไหม กินน้ำ กินน้ำไหม กินน้ำมันมันหอมบุบไม่โป๊กนี่ดูหนึ่งสอง นี่เห็นไหมไม่โป๊กนี่กาย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ไม่โป๊ก เหนียวพี่โป๊ก
เอา
ได้ของพี่ต้อง
กดกดกดสวิตช์แล้วก็เอามือลองกิน
น้ำภูเขาไง
กดปุ่มข้างบนตรงกลางอ่ะ
น้ำมัน
แม่จริงๆอันนี้มากินได้ไหม
กดปุ่มตรงข้างบนตรงกลางอ่ะแล้วก็เอามือลองที่ที่
ตรงกลาง ได้น้ำแล้วใครจะกินอีก
น้ำไหลมาจากหิน
เอาลองมาให้เต็มขวดดิกิ้ว
เอาแต่ว่าน้ำมัน
เป็นยังไง
ผักๆอ่ะ
ก็จืดจริง
จืดนะเรากินไปตั้งสามฝ่ามือ กดแล้วก็ลอง
น้ำไหลลงมาจากข้างบนนู้น ขึ้นไม่ได้หรอก มันยังจำไม่เห็นตรงนี้นะ
ไหนเลยเห็น
นานนานๆนะ
มันก็คือน้ำปกติน้ำเปล่า
เห็นหัวม้าอยู่ตรงไหนครับ
มันน่าจะเป็นตำนาน
ไม่เขาบอกว่าจะมีหินย้อยเหมือนรูปหัวม้า
แม่มันล้างหน้าได้ไหม ล้างได้ไหม
ตบหัว
อันนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ตบหัวด้วยเหรอ ไม่มีอะไร ทำไมน้ำมันไม่ติดอ่ะ
กดสิ
ไปอยู่ข้างนี้
ตรงที่เราเห็นน่าจะเป็นเกลือแหละ
น่าจะหมดแล้วมั้งนะเพราะว่ามันไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้นอ่ะพอแล้วเดี๋ยวปุ่มเสีย
ไม่เอาเดี๋ยวผมเสีย
ไป
กุชชิ
มาขึ้นมา
จิวกล่อง
ออกมา
ฮะ
จิวเอาน้ำนั่นใส่เนี่ย
ไอ้ลองชิมดู
นี่ไงอ่ะลองให้ลองให้ลองให้อ่ะ
ชิมนิดนึง
มะนาว
ไอ้
ดุน
อะไรที่
น้ำหมดแล้วเหลือแต่น้ำฝน
ลองไปกดดู
มาถึงขนาดนี้แล้วเชี่ย
อีตก
ดูว่า
<laughs> นี่เนี่ยมันมันเท้าไม่ทัน พี่ซองเป็นเนินอยู่ตรงนี้ไงเป็นเนินไง
ไม่ลอง ก็หนูบอกแล้ว
กดดิ
ห้ามโยนโยนเหรียญ
หมดแล้ว
โอ้
แล้วกดกดตรงกลางปุ่มอะ
ห้ามโยนเหรียญ ในบ่อน้ำพิษ
กดน้ำ
เพราะ
กลางปุ่ม
จะทำให้น้ำเสีย
เออกลางปุ่มเอามือแล้ว
จะทำให้น้ำเสียได้นะ
นั่นน่ะ
ห้ามโยนเหรียญลงบ่อ บ่อน้ำพิษ
ถึก
เจ็บไหม เหมือนน้ำประปาเลย
ไอ้กายไปไหน
เดินนี่
ตรงนี้ไปได้หรือเปล่า
เขาแม่ ชวนแม่เข้าไปแม่ไม่กล้าเข้า
ขอไปดูหน่อยนะ